ก็กราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ ทำกับข้าวกันแบบง่ายๆเลยเนาะครับน้องง่ายจริงๆส้มตำถั่วครับนี่ส้มตำถั่วถั่วฝักยาวเนาะกินกับ ปลาแห้งเนาะครับผมหรือว่าปลาแดดเดียวปลาขาวปลาแดดเดียวทอดแล้วนี้เนาะทอดแล้ว กินกับส้มตำถั่วนะครับเครื่องปรุงเครื่องเทศก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีพริกกระเทียมมะนาวมะเขือเทศแล้วก็ ลูกอะไรลูกมะอึกใช่ไหมมะอึก มะคือเอิกบ้านข่อยมะอึกเนาะ ปรุงรสน้ำปลาเหมือนเดิม ปลาร้าจะหมดแล้ว ผงชูรสนะครับผมแล้วก็น้ำตาลนี่ น้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บได้ยิ่งดีนะครับผมน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวได้ยิ่งดีเนาะแต่วันนี้ผมไม่มีใส่น้ำตาลทรายขาวเอาโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ตำกันเลยนะครับเดี๋ยวนำพริกลงไป เผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่นะครับ เอาหมดนี้เลยวันนี้ผม พริก กระเทียมขยับออกไปหน่อยนึง โขลกเลยครับ เรียบร้อย ต่อไปนะครับผมเริ่ม ใส่ เครื่องปรุงรสเลยจะได้โขลกไปพร้อมๆกันผงชูรสนะครับผม ผงชูรสปลายช้อนนะครับ น้ำตาล ปลายช้อนนะครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าของผมมันมีนิดเดียวผมใส่หมดเลยวันนี้ 1 2 1ช้อนหน่อยๆนะครับผมช้อนที่2ไม่เต็ม น้ำปลา เค็มสะบอไม่เค็มนะครับนิดหน่อยน้ำปลานิดเดียวพอนะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ทีนี้เราก็โขลกเครื่อง น้ำตาลผงชูรสน้ำปลาอะไรให้ละลายเข้ากันก่อนนะครับผม เห็นไหมในกล้องเห็นไหมครับ เป็นมืดๆเนาะ มืดๆหลอดไฟผมขาด ต่อไปผมใส่มะนาว เอาแบบเร็วๆเลยนะ มะนาวมะนาวมะนาว ใส่ไปทั้งเปลือกเลย2ชิ้น ชิ้นที่3นี้อ้าวร่วง เดี๋ยวเป็นน้ำใส่ นี่ มะอึก มะเขือเอิกครับ ใส่ไปเลย2ลูก อุ้ย นะมะเขืออย่าเพิ่งใส่นะครับ ต่อไปถั่วฝักยาวของเรา ใส่ลงไปเลย ถั่วฝักยาวนะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับซื้อมาจากตลาด ส่วนปลาแดดเดียวเนี่ย ได้มาจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะได้มาจากบ้านนอกเป็นเอามาฝากครับ แม่ยายมาฝาก พี่น้องได้อะไรกินเนาะพี่น้องเนาะ ทำอะไรก็มาแบ่งสู่กันกินนะครับเด้อพี่น้องเด้อ โอเค โขลกพอหยาบพอแตก หยาบๆนะครับ อ่ะ เสร็จสับแล้วมะเขือเทศ ใส่ทีหลัง ไปเลย2 ลูกเลยเปรี้ยวไหม จะใส่ลูกเดียวใส่ลูกเดียวดีกว่าเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะพี่น้องเนาะ โขลกอีกทีหนึ่ง โอเค พอครับ ตักเสิร์ฟเดี๋ยวกินพร้อมกันนะครับผม